โอ้พระอาทิตย์สวย
นิดนึงก็จะอยู่ช่องแล้ว
ช่องตรงบ้านงิ้วอ่ะ
ถึงแล้วที่นี่ตลาดอะไรคะ
ตลาดหนองบัว ที่อำเภอจัตุรัส
เป็นตลาดเช้า ใช่ไหม
ไม่ใช่วันพุธเขาไหมอ๋อนู่นอ่ะ
ใช่แล้ว จอดนี้ดีกว่าพอได้
เดินไกล
ไม่ไกลหรอก
จะได้ของเต็มตะกร้าไหมคะ
เอาตะกร้าไปด้วยเหรอ
คาดว่า
เอา ไม่ต้องเอาไปหรอกเดี๋ยวมันจะเต็ม
<laughs> เอาตะกร้ามา
เอาตะกร้าไปด้วย
ขายมะกอก
เราลดภาวะโลกร้อนถุงพลาสติก เครื่องครัวเยอะมาก
อืม
เครื่องครัวเยอะแยะ โอ้ก็เห็นแต่ตอนนี้เห็นช้อนทองแล้ว
เกาหลี
<laughs> เห็นช้อนทองแล้ว
เขาบอกมาถ่ายทอดสดพ่อแน่
อะไรอ่ะ
มาถ่ายทอดสดร้านเขาหน่อย
อ๋อขายทอดสดร้านเขาหน่อย
อะไร นะ
กล้วย
พ่อค้าแม่ค้าเขาน่ารักน่ารัก
มาเด้อมาเด้อ ของใจของถืออยู่ด้านนี้นะ10 บาท
เอาอะไรดีนะ
นี่จะซื้ออะไร
เอาเดินดูก่อนลูก จะกินอะไรเนาะพ่อ บรอกโคลีก็สวย
ของมากินปูแล้ว
นะตามมาหน่อยสิคนน้องรัก
10 บาทเด้อจ้าเด้อ
อืม
มาเรียกมาเบิ่งเอาจ้า10 บาทจะที่เลี้ยวเลี้ยวหลายโอ้ยหนอตกมาเลยก่อนเนี่ย ที่จะเลี้ยวป้ามเลี้ยวป้ามรอดแม่หอดทางเลี้ยว
กระเทียมสวยนะเนี่ย กระเทียม เท่าไหร่
เมื่อใดมาหอดก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวละบ่ตกมาก่อน ตกมามันต่ำของ
ไหนร้านแม่ค้า
บาท10 บาทจ้า
ถุงเท่าไหร่คะ
บาทมาแล้วจ้า
โลนึงเหรอ
ปู80 บาท
80 บาท
เป๋าว่าจ้ากระเป๋าออดๆนะจ้า
เอาไหมลูก
20 บาทค่ะ น้ำถุง50เลยค่ะ
ถุงเดียว ข้าวเม่าคลุก เอาไหมลูก
รีวิวให้เนี่ย
คนตลาดหนองบัวใหญ่นะคะ
รีวิวให้เนี่ย ตลาดหนองบัวใหญ่นะคะ
ลอตเตอรี่ก็มีค่ะลอตเตอรี่ไหมเหลือลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
มีอันเดียวเหรอคะ
มีครับ
โอ้ยมันอุ่น รอเอานี้ก็ได้เดี๋ยววนมาเอา
ไม่เอาไว้ โอเคโอเค โอเคครับ
เอา สาม
ค่อยแยง พวกโบราณจ้า
ร้อนๆเนาะ ร้อนๆสัก ขายยังไงคะ
กล่อง20
กล่องนึง ขนมครกโบราณ
เอ๊ะไม่รอกันเลยไม่รู้ไปไหน
ให้หยุดตาใส่พ่อเจน โอ้ต้องถ่ายหน่อย
ตกใจ
เดี๋ยวพ่อไปซื้อกุ้งอ่ะให้ละเวทให้ลุงเวทตกเบ็ดฮะ กุ้งเล็กๆอ่ะกุ้งสวย
ออกทางนี้
พ่อเห็นกุ้งอยู่
ขนมครกโบราณ
ได้เวลาหมูย่างอีกแล้ว วันนี้งดข้าวต้ม
ไม้ใหญ่มาก
มีใครเอาบ้าง
ลูกไม่เอา
คุณนงรักเอาเปล่า
ไม่
ไม้ละกี่บาท
มาเท่าไหร่ครับ10 บาทละ
เอาเผื่อไม้หนึ่งก็ได้
ไม่ค่ากับปากไม่ว่างเลย
ถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ยจะเดี๋ยวลง
ต่อไปก็จะไปซื้อกุ้งแล้ว เหรอ
อันนี้มันหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน
เดี๋ยวพ่อซื้อกุ้งก่อน
ไหน
นู่นไงกุ้งฝอย กุ้งฝอยดีกว่ากุ้งฝอยขายไงครับ เอา20 บาท
นั่น 50 บาทค่ะ
อ๋อขายเป็นถ้วย อ๋อ โอเคขอบคุณครับ
จะไปดูหามะเขือเทศลูกใหญ่ๆอ่ะ
ไม่เป็นไร
อยากกินผัดเปรี้ยวหวาน
เขามีอยู่
เดี๋ยวไปเอาตรงริมริมนู้น
อะไรเอาหน่อยมีข้าวเหนียวไหม ครับข้าวเหนียว20 บาท ถุงเท่าไหร่ เหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาห่อกระดาษก็ได้ เอา10 บาทก็ได้มีกินไหม อ๋อเหรอโอเคงั้น
เอาเผื่อแม่ด้วย20นั่นแหละ
20ครับ โอ้ข้าวเหนียวเขาน่าจะนิ่มดี
ถุงเท่าไหร่คะ แตงกวา
จะจัดการข้าวเหนียวแล้ว ข้าวเหนียวนิ่มมาก
โอ้นี่ไง ถุงเท่าไหร่คะ20 บาท ไชโป๊หวาน
ขอเศษพักได้ไหม
นิ่มไหมข้าวเหนียว
นิ่มมาก
ต้มแล้วเหรอคะ
ต้มแล้วเหรอ
อันนี้ยังไม่ต้มค่ะ อันนี้ต้มแล้ว ถุงละ20ถุงละ40จ้า
อ๋ออันยังไม่ต้มเหรอ
เอายังไม่ต้ม
อันนี้ต้มแล้วจ้า20อันนี้40พออันนี้20
เป็นโล
ยังไม่ต้ม50 บาทจ้า
50
เฮ็ดดีจ้า20จ้าต้มแล้วจ้า
นะคะ ถั่ว50 บาท โลหนึ่ง
ถ่ายรูปความโอ้จะเป็น
<laughs>
ดีหลายถ่ายรูป
จีร้อนร้อน ร้อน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 20 บาท3 อัน อันหนึ่ง70เอ้ย อันละ7 3 อัน20
เมียให้100หมดแล้วเมียให้100หมดแล้วเมียให้100หมดแล้ว
กาแฟดำ
แต่เหมือนคนกิน เฮ้ยคนงาม เห็นแล้วไม่ถูกตาเลยเห็นแล้วไม่ถูกตาเลยเห็นแล้วไม่ถูกตาเลย
เพราะว่ารุ่นมันหลายนั่นโอ้เจ้า
แพ็คเท่าไหร่จ๊ะ
20ค่ะ3แพ็ค
50เหรอ
ผัดเปรี้ยวหวานเขาใส่ผักอะไร
เรียบร้อยค่ะ
เขาใส่ผักกาดหรือผัก กะหล่ำ
ได้ของไม่เยอะเลย
เออได้แค่นี้
หมูปิ้งข้าวเหนียว แต่ เชียงพาหารับประทานไปแล้ว3 ไม้
สนิทไหม ปิดสนิทไหม
ไม่แน่ใจ
โอ้ย
สวัสดีคลิปหน่อย
สวัสดีคลิปหน่อยคุณน้องแล้ว หยิกพ่อ
สวัสดีค่ะ มาตลาดได้ ของกินของอยากของกินหลายอย่างอยู่ อาหารเสบียง ไปเจอข้าวจี่
ทีแรกพ่อก็จะซื้อกินกับหมูปิ้งเหรอ
ก็ซื้อไว้แล้วสั่งไว้แล้วเนี่ย
แต่ข้าวเหนียวเขาอร่อยมาก
จีเปล่าๆเลยไม่ใส่อะไรเลย
ทำไมมันไม่เหลืองอ่ะ
เขาไม่ได้ใส่ไข่ใส่อะไรเขาจีเฉยๆอ่ะ
ของโปรดชาร์ป
ของโปรดชาร์ป
Go home.